สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราได้เข้ามาไซต์งานอยู่คอนโดแถวรัชโยธินเนาะพี่น้อง เราเก็บงานส่วนกลางจ้ะเราเก็บงานส่วนกลางคือว่าทีมงานเราขัดพื้นส่วนกลางไปแล้วน้องเพิ่นก็สิมาเก็บงานรายละเอียดเด้อจ้ะรายละเอียดของคอนโดที่เนี่ย เราส่งไซต์นี้แล้วเราสิไปต่อนะคะก็คือว่าอยากให้อ่าผู้ใดว่างงานตกงานเด้อจ้ะ มาเป็นทีมงานของบริษัท เอ พี Clean Supply ได้เลยเด้อจ้าเนี่ยจ้ะเนี่ยน้องๆเพิ่นก็เก็บกันซี้ล่ะพี่น้องก็บ่มีหยังหลายดอกก็เช็ดถูไปเรื่อยอาจ้าสวัสดีค่ะน้องเฟิร์น
สวัสดีค่ะ ชื่อใบเฟิร์นนะคะบริษัท เอ พี คินจำบริษัท เอ พี คินนะคะ
เออ
Supply ขอเชิญชวนมาเฮ็ดงานเด้อค่ะเด้อผู้ใดตกงานว่างงานบ่มีงานเฮ็ดบริษัทยังรับอยู่เด้อค่ะ
จ้า
รับหลายอยู่ ของานมีไปเรื่อยๆมาซอยกันเด้อค่ะ
ทำหลายอยู่ มาซอยกันเนาะ บ่บ่ต้องย้านว่าบ่มีงานเฮ็ดบ่
บ่ต้องย้านว่าบ่มีงานเฮ็ดค่ะ
เออจ้าเราไปเรื่อยเนาะ
ไปเรื่อยๆคือ
เออจ้า
ไปเรื่อยๆคือน้ำไหโอ่งนี่ล่ะ ค่ะ
<laughs> จ้ะก็ก็ <coughs> ก็เป็นอีกไซต์หนึ่งเด้อจ้ะเดี๋ยวน้องเราก็สิพากันเก็บไซต์นี้แล้วเราก็สิไปเบิ่งไซต์อื่นต่อเพราะอันนี้เราคัดมาอ่าอ่าหลายมื้อแล้วจ้ะทีมมวลหนึ่งเพิ่นก็ไปถ่าอยู่อีกไซต์อื่น งานเราจะเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเป็นลักษณะของงานที่ว่าคอยเฮ็ดคอยทำไปเรื่อยจ้ะก็บ่มีหยังหลายก็สิเป็นเล็กๆน้อยๆเนาะก็อยากจะฝากให้ผู้ใดช่วงนี้ยังอยากต้องการอ่าทำงานนะคะก็ติดต่อเข้ามา ได้เด้อพี่น้องเด้อก็เป็นอีกอ่างานแบบหนึ่งที่ว่า อาจจะแบบเออเนาะทำงานกันบ่ บ่แม่นว่าสิเลิศหรูนะพี่น้องแต่เราก็สิไป จั่งซี้ล่ะเฮ็ดเรื่อยๆเนี่ยค่ะจั่งน้องเพิ่นเฮ็ดไปก็คอยเฮ็ดกันไปนี่นี่เราเก็บงานอยู่ไสนี่แค่อ่าส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อก็บ่มีหยังหลายเดี๋ยวจั่งใดเราจั่งมาฝากติดตามกันอีกทีหนึ่งเด้อจ้าจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ